ไม่มีใครทำอันตรายพรรคก้าวไกลได้ นอกจากตัวพวกเขาเอง สัตว์ใหญ่สะดุดขาตัวเองล้มปลาใหญ่ตายน้ำตื้น วันนี้วันที่ 24 มกราปลาใหญ่อีกตัวอาจจะร่วงนะครับ คือคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์วันนี้ศาลจะตัดสินเรื่องคดีไอทีวี นี่ก็เป็นอีกรายที่ไม่มีใครทำอะไรเขาได้หรอกครับ นอกจากตัวเขาเอง ปัญหาเรื่องหุ้นไอทีวีนี่จะปั่นกระแสจะเอา I.O. จะเอาสื่อหลักมาช่วยกันปั่นแค่ไหน สุดท้ายก็ไม่มีใครอะไรมาโน้มน้าวศาลได้หรอกครับ ท่านก็ตัดสินไปตามเนื้อผ้า เรื่องนี้เราจะไม่เถียงกัน แต่คำถามที่จะต้องถามก็คือ ปัญหาเรื่องหุ้นนี่มีตัวอย่างให้เห็นแล้ว กรณีคุณธนาธรก็มีนักการเมืองท้องถิ่นรายเล็กรายน้อย แค่ถือหุ้นนิดเดียวก็เป็นคดีความก็ถูกตัดสิทธิ์ คุณพิธาคือว่าที่คนที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ผู้นำสูงสุดเบอร์หนึ่งของประเทศไทย ทำไมใช้ชีวิต อย่างนี้ คุณเก็บไว้ทำไมตั้ง10 กว่าปี กรณีศึกษามีเห็นทำไมไม่รีบขายทิ้งทำไมไม่รีบแจกออกไปให้ทายาทต่างๆ คุณเก็บไว้ทำไม นี่คือคำถามที่ต้องถาม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าศาลตัดสินออกมาอย่างไร อย่าได้มีใครบ่นอย่าได้มีใครว่า อย่าได้ก้าวล่วงอำนาจศาลเลยครับ ทั้งหมดทั้งมวลเกิดจากตัวพวกคุณเอง คุณพิธาเก็บไว้ทำไม คนบ้าอะไรกอดระเบิดนอนเล่นตั้ง16 ปี ทั้งที่มีเวลากำจัดตั้งเยอะตั้งแยะ กลับไม่ทำ